ไปบ่เขากันมาเป็นคนขับรถ
เจ้าสิ เจ้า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 สีน้ำก้น
โอ้ยหัวคอนหัวคอน
เจ้าเจ้าสีน้ำก้นอันพ่อใหญ่พ่นไปสืบเบิ่งว่าเราไปกับผู้สาวบ่
ฮะ กันมากับโจรหาลอยปานนี้
โดนแล้ว
สาย สายสืบด้วยนี่
สายสืบสายสืบ
สืบด้วยนี่
เฮ้ย
สืบไปสืบเบิ่งพ่อใหญ่พ่นหนีเที่ยวใส่หะนะ
อืม สายลับด้วยนี่
เออ
มันแมนบ่
เออไปสืบเบิ่งพ่อใหญ่พ่นนะหนีเที่ยว
อืม
เออป้าแตน
มันก็จะพากันหนีพยาพ่นบ่
พากันหนีเราไหนเราออกไปก่อนเหรอ
ฮะ
เราออกไปก่อนเจ้าถึงทีมบ่งูบ่
แมนบ่ ก็จะไปถามดูเลยจะพากันไปใส่
ฮะจักดี
ฮะ
ฮะ
จะพากันไปใส่
ป้าไปเที่ยวขอนแก่นไหมป้า
ก็เจ้าไปปล่อย
ฮะ
ไปขอนแก่นไหมครับ
ไปขอนแก่น
เอ้ยทิ้งลุงนอนคนเดียวสักคืนไม่ร้องไห้หรอกมั้ง
อืม
เออพูดอ่ะพูดอ่ะ
เออ
โอ้ย
จิโกจิโกมันแต่สิไปหาตุ๊กกี้ให้ไหนได้ป่ะมึงดูมึงดู
โอ้
จิโก้จิโก้ว่าผิดอยู่บ่ ป้าไม่อยู่ลุงจะนอนร้องไห้มันปัญหานิ่งๆอยู่บ่
เนี่ย
โอ้ บอกผิดแล้ว
โอ้
ป้าไปนอนเฝ้าลงเฝ้าลูกอยู่โรงพยาบาลสองอาทิตย์นั่นโอ้
เออ
ยหาเป็นหาว
โอ
เออ
ไป้นั่งชั่วโมงหนึ่งจากเมื่อแล้ว
ยนี่นะ
เออ
อืมเข้าสู่รายการเผานะครับผมตอนนี้
เอาพอจะพ่นแบบไหน
เผาครับ
โอ้ ตอนนี้ก็หิวเขาตอนนี้นะ
เอาดิ
เอา
ครบเลยบ่เนี่ย
ฮะ
จิโก้
ครบแล้วแค่นี้ก็หาได้ครับป้าเรา
แค่นี้ก็หาได้
อืม
หาตึกแหไม่เมียหน่อยป่าวะ
เบา
เอ้ยช่วยช่วยเมียหน่อยตึกแห
โอ้
วันพระนะ
ตึกแหตึก
ผู้ใดจะเป็นคน
อยู่
สะดุ้ง
วันพระ
ฮะ
วันพระ
อ๋ออ๋อ
ส่วนไม่ยอดไปเก็บข้าวสากกันไปยัง
โอ้กัน
โอ้
กับโพดพ่อว่าอยู่ขางกำแพงแล้วก็จะพากันไปหลายเห็นว่าก็ได้
หาน้ำตาไหลแล้วพี่พี่ อืม
ไปเห็นบุญได้หมดเช้า ว่ามีเวลาลงคลิปเลยวันนี้ ไม่จะไปก็ไปวันนี้ที่ทั้งรถสัญญาณเน็ตบดีไปลง
เรียบร้อยเจ้า เอาเขาเจ้าพ่อกันใส่เสื้อเขียวเสื้อแบบเจ้าใส่เสื้อแดง
ทั้งหลายเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามทั้งหลายฝนตกแล้วเขานอนเว้น
เฮ้ยเดี๋ยว อืม
ถ้าคือมาออกมาหาเลาะแบบนี้วะ
อืม
แต่ธรรมดาละไปไอ้ไอ้ไอ้คำชะโนดเขาจะให้สีแดงเขาปะวะ
ฮะ
คำชะโนดไหม
เขาหามอยู่บ่
จักแล้ว
ไม่ห้ามหรอกมั้ง
เขาก็สิกล้าป่าไปแล้วมันเสียมาสำรองบอกเลย
เอามาอยู่หลายอยู่
มาซื้อสีอย่างนั่นก็แกะเสือเข้าไป
เกลียดเสียเข้าไป
สีเนื้อวะ
ว้าว
เสือสีเนื้อ
เจ้าเคยไป
เอ้า
คุ้มชะโนดยัง
เอาเธอคือบ่เดือใส่
ไปหยัง
ไปหนองแวงดิ
ฮะ
เจ้าจะไปหยังหนองแวง
ไปเขาก็ไปบันดุงตัว
ไปบ้านดุงไหม
ไปบ้านดงบ่
เออ
ยิ้มข่าวตาลายไปตั้งเดือใส่เดียวหัวแล้ว
โอ้
แต่รู้สึกว่าแกไม่ได้กินข้าวเช้า แกกินข้าวเช้าหรอ ยังนะ
จะถามไผ่
แกไปกินที่วัดอยู่หน่อยนึง
จะถามไผ่
แต่โกงจะย่ามแล้วเนี่ย
ก็
บาย
วันนี้นะฮะ
บายแล้ว
ป้าก็ได้ออกเดินทาง
บายแล้ว
มันก็ได้สองคลิปนึงวะเนี่ย
มากับเรานะฮะ ซึ่ง เมื่อกี้
ปัญหาบอกเลยหมู่บ้านว่าจะแม่คลิปวันนี้ได้สองคลิป
ป้าติดภารกิจอยู่ที่บ้านนะซึ่งอ่าทำเอเนาะทำเอตอนนี้เสร็จแล้วก็เลย
วันวันจังสิล่ะถ้ามันบ่มีเวียกเฮ็ดมันก็บ่มีคลิปถ่าย
อ่าออกมาพร้อมพวกเรานะเมื่อกี้ลุงก็ได้ขับมุ่งหน้าออกไปก่อนแล้วนะ
เอาเนื้อล่างแก
เออ
เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ
โอ้เงื่อนแบบนี้ก็งามอยู่นี่นะ หาเบิ่งแต่เฮือนได้ช่วงนี้นะ
เอ อเพิ่น
งามสิก้าจังวะ
เพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่ อีก
อืม
ฮะ
ปีหนึงบ่ล่ะให้นี่มัน
ฮะ
นั่นก่อน
ปีหนึ่งคุณหลาจะไป
เออ
ใจกับ
บ้าเดี๋ยวมาเบิ่งแบบบ้านไว้เป็นปีเราจะสิกลับมาเบิ่งอีกมันก็เก่าเด้ข่อยว่า
อ้าแบบเพื่อนกันยังสีบ่วะ
เออแบบนี้ก็ได้เออเอาแบบนี้ละเออ
ไม่บ่ยากบ่ยากแบบนี้นะ ง่ายไปอยู่
บ่ยากเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย
เราจะเอาแบบแบบบ้านไม่ใช่แล้วมันบังมันบัง
อยู่
แบบบ้านเรานะคะทุกคนเราก็จะประมาณแบบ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 นะคะเราจะไม่เห็นนะ
นี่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 
อันนี้เริ่มเริ่มพรุ่งนี้เลยเนาะ
เราแบบบ้านเรา
แล้วพรุ่งนี้ก็ได้เอาแบบนี้นะ
เริ่มพรุ่งนี้เลย
บ่ต้องเริ่มมีแล้ว
โอ้มีแล้วขั้วกลาง
อืม
โอ้ยปวดหัวบรรยากาศนะ
ง่ายไปอยู่ขั้วกลาง
อืม
โอ้ยเดี๋ยวบรรยากาศพี่
ก็พอดีพอดี
วันฝนตก
ตกนะทุกคน
สามห้อง
พอดีสามห้องเนาะ
สุดยอด
สามห้องพอดี
เออ
เอาผ่านหน้าเกลือเอาหันนี่ จางว่าอะไรเฮ็ดว่าก็ได้ มองก็จะเอาเฮ็ดเอาไว้เฮือนเกลือนะ
อืม
ต้มเกลือ
อันนั้นบ้านเกลือ
มองต้มเกลือด้วยนะ
เฮาก็บ่ได้เข้มปานนั้นเฮาก็ได้
เขาจะต้มเกลือได้มองนะนะ
เออต้มเกลือเออหน้าเกลือเฮือนเกลือเนาะ
อืม
เดี๋ยว
คุณน่ะ
มาขอแกบเขาจะไปปลูกต้นไม้
เดี๋ยวเฮือนส่งเฮือนเกลือก็พอดีแล้วสุดท้ายไปถ่ายคลิปเอากันเข้ม กันเข้มกันใบสุดท้ายถ่ายคลิปเด้อ
ถ่ายบ่ใช่พ่นก็ได้
บอกไปพ่นกับเฮือนอยู่นำกันเฮือนเกลือ มันเข้มหมดเลยซื้อไปถ่ายคลิปคักเหรอ
เอาพี่ชิดนำทีมขอป้าได้ยังเนี่ยจะไปวันนี้เนี่ย
ฮะ
ก็บอกบอกได้ได้ไงก็บอกว่าจะไปกันหมดเนี่ย
บอกอีหยัง
บอก
สามคนเนี่ย สิพากันไปบ่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาก็เมื่อนี้บุญข้าวสากเคยวันปล่อยผี
เดี๋ยว เมื่อนี้บุญเขาสากพวกข่อยสิพากัน
โอ้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
เอา
ดูว่ากันจะปิดไฟช็อต
มื้อนี้มื้อนี้บุญเขาสาก
ที่พาไปฝอกกำแพงบ่
แมนบ่ค่อยสิไปหาเก็บเอาข้าวสากอยู่ในกระแป้งมาฝาก
ตั้งกล้องไว้กันเด้อ เขาจะจะไป สิไปสิไปจอบกำแพงจะตั้งกล้องไว้ไกลๆซะก่อน
เออ
แล้วทีนี้ก็มันย่างเข้าไปบ้านจะไปนั่งแถวกำแพงบ้าน
เออ เออ
แล้วกับวันนี้พอสักชั่วโมงหนึ่งตั้งไว้สิสักยาวมากแล้วมันเปิดเบิง
เออ
จะมีงูนางน้ำลายบอนะ
โอ้
อืม
ให้แบบนั้นนะวะ
เราไปลองดูไหมโก
ต้องไปตอนกลางคืน
เออ
เราไปลองดูไหม
โอ้ย
แล้วขึ้นหัวขอคลิปเลย
วัดบ้านพี่
เดี๋ยวผม
ขึ้นหัวเขาแต่งหัวขอให้เลย
เอาไปวัดป่าเลยไหมล่ะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวผมไป
ลองเบิงลองเบิง
ผมถ่ายให้แล้วกัน
ก็ตั้งกล้องไงกล้องกล้องพี่นี่พี่ซื้อมานี่เพื่อการนี้โดยเฉพาะนี่
ฮะ
หมุนได้หมุนได้
โอ้เดี๋ยวมันหมุนเองนี่
ถ้าอย่างนี้จะบอกหัวขอคลิปมันจะตั้งให้เข้าน่ะ
ว่ามารับข่าวสาร
โมแมน ญาติผีกิน ชัวน่ะ คนโป้
เนี่ยรับข่าวสาร
อืม
รอรับข้าวสากมันเลย
ทายไหวทายไหวจะไปอัดลงมาแรงหมดละอุ้ยเน็ต
โอ้โห ปวดโม
เป็นไง ครับ
นี่ยัง
บรรยากาศอบอุ่นนะพวกเรา
นะ
ตรงนี้เนี่ยกะ
สองเสือสองเสือนี่
ฮะ
สองเสือนี่สิไปน้ำผมเนี่ย
เออ
ซี่มือไหนมือไหนสิออก
มือแรง
อืม
รถใหม่
ฮะ
จะบอกเลย
แต่นี่ว่าถ้าสิออกรถสี่ประตูบอก
แล้ว
คืออยู่
แล้วพี่คิดแล้วจะเอาเอเอเวอเรสต์
เก็บเงินว่าสิซื้อสดอะนะป่ะ
บอกว่ามันมัน
นี
มัน่มีคนฝันว่ามันวันที่หนึ่งเนี่ยมันจะถึงวันที่หนึ่งอะนะ
เออ
มันก็เลยว่ามันจะซื้อ
ก็ ก็ว่าเก็บเงินซื้อสดนะนะ
มันกับฝันกันแค่เฮือนนะเฮือนกันกับฝันเอา
เออฝันเอา
นี่นี่ นี่นี่ทางทางทางเลี้ยวไปบ้านม่วง
ฮะ
เนี่ยทางเลี้ยวไปบ้านม่วง
น้อยๆนี่บอก
นี่แหละ
เออกันนี่ละ
อ๋อ ท่านพ่อก็จังเลี้ยวนี่เนาะสนอ
เนี่ย
บ้านหินแปลง
ไปสันเข้ากับเลี้ยวคือเขาไปยัง
บ้านหินแปลง
ก็ทะลุไปวัดโคกกองออกไปทางไอ้นั่นดี
ไปทะลุ มองตรงสะพานขาดพอดี
เออมองตรงสะพานขาดดีสะพาน
ตรงโค้งหักศอกอ่ะ
ตอนนี้เราก็มา
หมู่บ้านโค้งหักศอกอ่ะ
ยังไปยังมาอยากกินตำกล้วย
นั่น
อุ้ยตำกล้วยก็มาอืม
ตำกล้วยตำบักฮวงร้อยมากตอน
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาลุงนะ
ว่า
ไปเจอกันข้างหน้าครับผมก็ฝากติดตามคลิปเราด้วยนะครับผมว่าเราจะไปไหน
ท้องไฟปั้นปวนนะ สั่งกินแกงปลาคอหมดซอย
มาหอนแล้วก็จมหิว
อะไรยังไงนะครับผม
โอ้ยแกงปลาคอเส้นน้ำไม่สด
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แล้วก็เคยถามเจ้าแน่มื้อเช้าเจ้าไปวัดเจ้าเห็นเมียพาป่ะ
ไม่เห็นมีผ้าหลีอยู่มันนั่งหาหลุดนั่งทาไข่
บ่แม่น
ฮะ
บ่มีคนปลุกเรามื้อเช้านี่นะ
ปลุกเล่า
บ่มีคนปลุก
อืมแล้วจมบูดบูดอยู่
จะมาห่อทำทาไข่
เราจมเราจมอยู่นั่นน่ะบ่มีคนปลุกเราเราว่ะ
ถ้าก็ปลุกไล่สนะถ้าก็บ่ตื่น
ผมก็บ่ตื่นคือกัน
มา
เออ
โอ้นอนนอนยาแท้ยังมาปลุกยาอยู่
อืม
คนหนึ่งเขายังบ่ปลุกเราน่ะ
โอ้ย ไปหอละหาไม่ใช่ผ้าบ่เห็นหนึ่งสอง
เครียดแฮงเลยน่ะมื้อเช้านี่
สังเกตเห็นแล้วนะคะทุกคนเรามีแต่เสียงหัวเราะนะคะเราไม่มีเสียงร้องไห้เหมือนใครบางคนนะ
อ่ะมีคนห้องห้อง
อืม
เสียง
ให้อีกบ่
บ่ห้องไห้ควนข้าง
คนข้าง
เออห้องไห้ควนข้างโหยหวน
ดิ้นรนทุรนทุราย
ครบเซ็ต
ครบเซต
ร้องไห้ครวญครางโหยหวน
โอ้ดิ้นรนทุรนทุรายแล้วถอดได้เลย
เออ แต่พูดแต่พูดแต่ว่าห้ามันไม่ได้เสียงหัวเขาสิหายฮะบอกว่า
ว้าย เขาก็สิ สิกัดลิ้นตายแล้วจังหน่อยนี่
โอ้ยจะสิว่าจังใดล่ะวะ อยากไห้ก็ไห้บ่ออกนะมันไม่ได้ไม่แนวไห้ แต่แนวหัวอย่างเดียว น่าสิว่าจังใด
แปลกไอ้เนาะแปลกไอ้เนาะมันแบบกลับกันเนาะ
เออ
มันแบบกลับกันเนี่ยเนาะแห้งใกล้มือแห้งกลับกันเนี่ยว่า
ตั้งว่าอยู่นะขนาดไม่ได้ขับรถตุลาเลยเนี่ย
เออ
ขับรถตุลาเข้าจะได้เขาวัดวัดป่าโอ้ย ขาแห้งกันมา ที่แซงสิบล้อ ว้าวมันแปะแซงสิบล้อแซงรถพ่วง กล่องกันก็ซึกแซกอยู่ ของคน มีขากล่องตั้งเลยกันเราก็มีขากล่อง